สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยง คลิปนี้เราจะมา สุ่มลูกปลานะครับ บ่อลูกที่สองเพื่อที่จะเช็คดูว่าเราจะเอาไปปล่อยไว้บ่อที่สามที่เพิ่งจับไปเนี่ยครับคุณผู้ชมเนี่ยบ่อนี้เลย สดๆร้อนๆเลยนะครับ ว่าจะ พอปล่อยได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังมีลูกปลาเมื่อเช้าก็เห็นลูกปลาเยอะอยู่นะ
ใช่แต่มันตัวมันเล็กเกินอ่ะมันมันยังลอดตาอวนอยู่
อ๋อ นี่ก็เป็นแหสองเซนนะครับคุณผู้ชม แหสองเซน
เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะติด อวนที่เราใช้เป็นอวนสามเซนไงสามเซนได้ใหญ่
อ๋อ
ลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดก็ต้องเอาบ่ออื่นแทน แต่อันนี้มันใกล้กันไงมันมันไม่ต้องย้ายไม่ต้องใช้รถย้ายมันตักช่างข้ามได้เลย มันใกล้หน่อย
อันนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองใช่ไหม
สวายเต็มแห่ซะมั้ง
โดนสวายนะครับคุณผู้ชม
หลุดไปแล้วสวาย
<laughs> อ๋อหลุดไปแล้วใช่ไหม
แหแล้วมันขาดรูใหญ่อะ เนี่ยลูกปลา
อ่ะคุณผู้ชมมาแล้วลูกปลาครับ
นั่นงานสวายไอ้ปลาดุก สองเซนมันยังเอาหัวรอดแล้วอ่ะ
โอ
ถ้าสามเซนไม่ได้อ่ะ
้ ไม่ได้นะครับ
น่ายังยังผ่านไม่ได้
เพราะว่าอวนเราอวนพานนี่สามเซน
สามเซน เนี่ยอย่างเงี้ย
ไหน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 
มันยังไม่ติดอ่ะมันยังรอดอยู่
อ๋อนี่ขนาดสองเซนมันยังรอดถ้าถ้าสามเซนคือไปหมดเลยนะ
ไปหมดเลย ผ่านไม่ได้ปลาหรอกไปหมด เรามาลองเช็คมันเฉยๆว่ามันจะจะติดอวนไหม เราจะได้เอาบ่ออื่นมาใส่แทน
ยังเล็กมากเลย
เพราะบ่อนี้มองแล้วไม่ไม่ work
นี่คุณผู้ชมตัวนิดเดียวเอง ลอดตาสองเซนนะครับต้อง อัญเชิญลงบ่อไปก่อน แล้วก็บ่อนี้เราไม่ได้ตั้งใจปล่อยปลาดุกนะครับแต่มันหลุดไปเองคุณผู้ชม <laughs> ตัวไซส์ปลาเค็มได้ไหมปลาดุก
มันน่าจะน่าจะย่างได้แล้วล่ะมั้ง ไหนอ่ะ
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่เออนั่นแหละ
อันนี้ปลาเค็ม
อ่าไซส์ปลาเค็มคุณผู้ชม
นี่ไซส์ปลาเค็ม
หลุดมาพอดีเลยคุณผู้ชมอ้าวไปแล้ว <laughs> ก็สรุปนะครับปลาบ่อลูกที่สองนี่ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปเอาที่คลังเก็บลูกปลานะครับ ประมาณนั้นนะ
ใช่
ใช่ครับ คลิปนี้เราแค่เทสสั้นๆง่ายๆนะคุณผู้ชม <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคลิปลงด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวใช้น้ำมันเครื่องหยดนะ